เอวเม สุตังเอกังสมยังภะคะวาคยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหเสนะตัสสะโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานสัมผัสโสอา ทิตโตยามปิทังขานสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเทวาอาทิตารสาอาทิตาเทวาวิญญาณังอาทิตังเทวาสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทังเทวาสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโพธาภาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสังคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตามโน วิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเสหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏา มิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวกโกจักขุสมิงปินิพพินทติโลเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทางจักขุสัมผัสสะปัจจยาโอปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาโอปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานาสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานวิญญาเนปินิพพินทติคานสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทังคานสัมผัสสะปัจจยาโอปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยามปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาโอปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพิน ทติกายสมิงปินิพพินทติโพธาเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยังปิทังกายสัมผัสสปัจจยาโอปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยังปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาสุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตเมติญาณังโหติขีนาชาติวุติตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทาตายาติปชานาติติธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุงอิมัสมิงจะปนวยากรณัสมิงปัญญมาเนตาสภิกขุสหัสสะสะอนุปาทายอาสเวหิจิตานิวิมุตติงสุ ติ